สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการ Motor Channel จะพาทุกท่านมาทดลองขับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดาวสามแฉก Mecedes-Benz นั่นเองครับ ซึ่งในวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานั้น ทาง Mecedes-Benz Thailand ได้ทำการเปิดตัวผ่าน Facebook Live เปิดตัวเจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport รถสปอร์ตซีดาน Plug-in Hybrid รุ่นล่าสุด ซึ่งผลิตในประเทศไทย โดยมีราคาที่โดนใจอย่างแน่นอนครับ เราไปติดตามชมกันดีกว่าว่าเจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport จะมีอะไรใหม่ๆ มาโดนใจกันบ้าง วันนี้ทางรายการจะบอกให้หมดเลยครับ ทางรายการมีภาพมาให้ดูกันด้วยครับสำหรับผู้ที่พลาดชมการไลฟ์สดในวันนั้น
This is the newest member of our plug-in vehicle generation. And what we love, especially about this car, is it gives us the opportunity to do both things. Have a very, very sportive vehicle at the same time combined with a lot of orientation towards environmental issues.
โดยมิสเตอร์โรลันโฟเกอร์ ประธานบริหารบริษัท Mecedes-Benz Thailand กล่าวว่า ในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ภายในประเทศไทยจะดีขึ้นตามลำดับ แต่การรักษาระยะห่างทางสังคม ยังจำเป็นต้องดำเนินต่อไปครับ เพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ ด้วยความปลอดภัย นอกจากนี้ยังเป็นนโยบายของ Mecedes-Benz เอ จี เยอรมัน ที่ต้องการให้ Mecedes-Benz ทั่วโลก ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ในเรื่องของสุขอนามัย และความปลอดภัยทั้งของพนักงาน พันธมิตร และลูกค้าของ Mecedes-Benz ทั่วโลก จึงเป็นที่มาให้ทำการเปิดตัวรถยนต์รุ่น Mecedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport ในรูปแบบของการไลฟ์สดผ่านทางเพจ Mecedes-Benz Thailand เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลแบบ Exclusive เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้พร้อมๆกันทั่วประเทศ โดยไฮไลท์ของรถยนต์คันนี้อยู่ที่การเป็นรถยนต์ที่มีความสปอร์ต ทว่าก็ห่วงใยในสิ่งแวดล้อมด้วยในเวลาเดียวกัน จึงตอบทุกโจทย์ของผู้บริโภค ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ที่สปอร์ต ช่วยลดมลภาวะ พร้อมสมรรถนะสำหรับการขับขี่ ผมว่าเยี่ยมเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือรถสปอร์ตซีดาน Plug-in Hybrid Mecedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport ตัวเป็นๆเลยครับ ซึ่งทางรายการถือเป็นรายการแรกที่ได้นำมาทดสอบครับ โดยรถยนต์พลังงานผสมเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้า และระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟแบบ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ ภายใต้แบรนด์ EQpower คันนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ ตลอดระยะเวลาในการทดสอบนี้แบบว่าถูกใจเป็นอย่างมากครับ หันไปมองราคานี่บอกได้เลยครับว่าคุ้มค่าจริงๆ กับค่าตัว สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกใจเลยใช่ไหมครับ เรามาลองดูข้อมูลเจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport คันนี้กันดีกว่าครับ Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport รถยนต์ Plug-in Hybrid Design Sport ซึ่งผมว่าลงตัวมากเลยครับ รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า EQpower Generation ที่ สาม เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะแบบ ไนน์ จี Tronic กำลังสูงสุด สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร และเมื่อประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดดีขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าครับ หรือคิดเป็น เก้าสิบ กิโลวัตต์ครับ สามารถขับขี่ด้วย e-mode ได้ไกลกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร เพียงแค่ ห้าจุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองครับ เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของ Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport โดดเด่นด้วยไฟ แอล อี ดี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ จึงทำให้มองเห็นรถยนต์คันนี้ได้ชัดขึ้น และช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น พร้อมชุดตกแต่งภายนอกแบบ AMG Body Styling พร้อม Night Package สีดำเงาที่ช่วยเติมสัมผัสของความสปอร์ตให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ซึ่งผู้ที่ชื่นชอบรถเบนซ์นะครับ ย่อมรู้ดีว่าชุดแต่ง AMG เนี่ยสุดยอดขนาดไหนครับ มาถึงภายในห้องโดยสารกันครับ ซึ่งเจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport เนี้ยได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษครับ เพื่อสะท้อนให้เห็นส่วนผสมอันหรูหราของการนำเสนอความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีภายในที่ดีไซน์ที่ยอดเยี่ยมครับ โดยเฉพาะระบบความบันเทิง Audio ยี่สิบ ที่พร้อมตอบรับทุกความต้องการครับ สามารถใช้งานได้ทั้งบนหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และบนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พร้อมระบบ Apple CarPlay มาให้ด้วยครับ แหม่สะดวกจริงๆครับ และสิ่งที่ผมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ ก็คือการปรับเปลี่ยนแสงในห้องโดยสารได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ สี เติมเต็มบรรยากาศของห้องโดยสารที่ผู้ขับขี่ชอบและเติมเต็มอารมณ์การขับขี่ที่ต้องการได้ทุกครั้ง โอ้ บอกอารมณ์ในเวลานั้นให้คนอื่นรู้ได้เลยนะครับ มันดีจริงๆเลย ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าการขับขี่เจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport คันนี้นะครับอ่ามันเป็นลักษณะของการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ เพราะรูปทรงเนี่ยที่แบบกระทัดรัดลงนะครับ ถ้าดูเนี่ยแล้วก็ขับได้อย่างแบบ ก็ลักษณะของเบนซ์นะครับ ช่วงล่างที่แน่นปึกนะครับ การขับขี่การเติมคันเร่งต่างๆ และการใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับในการเติมความเร็วเนี่ย smooth มากเงียบ และส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันแรงมากครับ เวลาที่เราต้องชาร์จไปเนี่ยลักษณะการชาร์จก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการขับขี่ในโหมดไฮบริดนะครับ ซึ่งเราก็จะขับไปเติมไปขับไปเติมไป หรือเราตั้งใจที่จะเติมมาเลยโดยการที่ใช้เครื่องยนต์เนี่ยในการจุดติดเครื่องยนต์ แล้วก็หมุนมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อชาร์จพลังเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ ผมเนี่ยหลังจากการทดลองเนี่ยขับไปสักระยะหนึ่งก็เต็มนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเสียบปลั๊กนะครับชาร์จกับไฟบ้านได้ หรือว่าไปในจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับ หรือว่า สถานที่ที่ให้บริการเติมไฟฟ้านะครับอย่าง e-station ต่างๆเนี่ยสามารถนำเข้าไปเติมได้เลยนะครับก็ใช้เวลาไม่นาน การตกแต่งภายในนะครับก็มีความเรียบหรูสไตล์เบนซ์อยู่แล้วนะครับอย่างอย่างที่ท่านเห็นในภาพของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่าความคล่องตัวนะครับของเจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport คันนี้เนี่ยแบบมันคล่องตัวมากครับพวงมาลัยที่แม่นยำนะครับการเลี้ยวโค้งการหักศอกต่างๆเนี่ยมันทำได้อย่างลื่นนะครับแล้วก็สมฐานะของการที่เป็นคลาส C เลยนะครับ อีกอย่างนึงนะครับที่ผมชื่นชอบในเบนซ์คันนี้นะครับก็คือฟังก์ชันต่างๆนะครับสามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้เลยนะครับทั้งคันไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นดูฝั่งวิทยุ Navigator หรือว่าการจะเปลี่ยนโหมดต่างๆที่อยู่บนหน้าจอนะครับซึ่งอารมณ์การขับขี่ของเราอะนะอย่างที่ทุกคนรู้เราขับขี่เร็วๆโหมดสปอร์ตก็หน้าจอสปอร์ตหน่อยนะ eco นะฮะหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะครับในการขับขี่เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแบบเหมือนกับ screen saver นะครับของการขับขี่เลขไมล์เข็มวัดรอบต่างๆเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจเราเลยนะครับซึ่งมีมาให้เลือกสามแบบซึ่งในหนึ่งแบบแต่ละอันเนี่ยก็จะมีฝั่งขวาของเรือนไมล์เนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้หลายๆแบบด้วยนะครับก็ทดลองขับกันดูทดลองกันดูได้นะครับสำหรับรายการในการทดสอบในวันนี้นะครับก็ถือว่าชื่นชอบเลยทีเดียวนะครับทั้งความคล่องตัวนะครับลักษณะการนั่งที่สบายตามสไตล์ Mecedes-Benz นะครับแล้วก็ช่วงล่างที่แบบผมขอบอกเลยว่ายึดมากดีมากนะครับรายการเนี่ย test เบนซ์มาหลายรุ่นแล้วก็ไม่เคยผิดหวังนะครับในเบนซ์แต่ละรุ่นเลยและยิ่งรุ่นนี้นี่ใหม่ล่าสุดแล้วรายการเราเนี่ยได้เป็นรายการแรกที่มาทดสอบด้วยนี่แบบรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับวันแรกที่ได้มานี่ก็ผมเชื่อเลยว่าการที่เขาเป็น plug-in hybrid เนี่ยหรือว่า มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยประหยัดน้ำมันไปได้มากเชื่อไหมครับว่าขับมามากกว่า สามถึงสี่ร้อย โลแล้วน้ำมันยังประมาณครึ่งถังเอง ส่วนรูปโฉมภายนอกนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันในภาพอยู่แล้วว่ามีการแบบตกแต่งด้วยชุดแต่งของ AMG นะครับซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าแพงขนาดไหนนะครับถ้าเราซื้อรถเองแล้วก็ไปแต่งชุดแต่งพวกนี้รับรองว่าเปลืองเงินอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้สนใจก็ลองไปตามดูที่ศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศนะครับ ทั้งหมดของรายการนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ที่สนใจรถยนต์พลังไฮบริดที่มาในรูปทรงสปอร์ต Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport คันนี้กันครับแต่ถ้ายังไม่จุใจทางรายการอยากให้ทุกท่านนะครับสามารถไปชมรถตัวจริงได้ที่ศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศและบอกเลยครับว่าราคาของเจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport คันนี้วางจำหน่ายในราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทส่วนโปรโมชั่นต่างๆติดต่อที่ศูนย์ได้เลยครับทางรายการ Motor Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Motor Channel หรืออัปเดตข่าวสารในโลกยานยนต์ได้ที่ Facebook Motor Channel และในครั้งหน้าจะมีรถอะไรมาทดสอบกันนั้นติดตามชมครับสำหรับวันนี้ผมและเจ้า Mecedes-Benz C สามร้อย E AMG Sport คันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ